ชวนคนนนท์ร่วมใจปลูกผักบ้านฉัน แบ่งปันบ้านเธอ น้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสุขสู่ชุมชน นายสุจินต์ ไชยชุมศักดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี และแพทย์หญิงสุวรรณา ไชยชุมศักดิ์ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนนทบุรี และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนนทบุรี เปิดจวนผู้ว่าราชการจังหวัด ชวนคนนนท์ร่วมใจปลูกผักบ้านฉัน แบ่งปันบ้านเธอ น้อมนำแนวทางพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสุขสู่ชุมชน โดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรี ร่วมกับสำนักงานการพัฒนาชุมชนจังหวัดนนทบุรี ได้จัดกิจกรรมปลูกผักสวนครัวภายในบริเวณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เพื่อรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนร่วมกันปลูกผักสวนครัวในทุกครัวเรือนทั่วประเทศ พร้อมทั้งสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทั้งในระดับครอบครัวและชุมชน โดยเน้นให้ครัวเรือนสามารถพึ่งตนเองได้ และสนับสนุนให้มีการขยายผลเพื่อเป็นแนวทางส่งเสริมความพออยู่ พอกิน อยู่ดีกินดีของประชาชนอย่างยั่งยืน นิวส์ 24 ราชทิพย์ศรี รายงาน